สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Easy Life My Way แล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ร้านอาหารเกาหลีค่ะทุกคน น้องสาวชวนมากินอาหารเกาหลีนะคะ แค่เห็นเครื่องเคียงก็น่ากินแล้วค่ะทุกคน เครื่องเคียงเขาเยอะมากเลยค่ะ อาหารเกาหลีเนี่ย ถ้าคนชอบกินผักนะถูกใจแน่ๆเลยค่ะทุกคน มาถึงก็ขอเดินชมเมนูก่อนเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซูชิค่ะ น่ากินมากๆ อันนี้ซูชิเหมือนกันค่ะ ห่อสาหร่าย ซูชิห่อสาหร่าย อันนี้ก็จะเป็นซุปกิมจิค่ะทุกคน หม้อนี้ก็จะเป็นซุปสาหร่ายนะคะทุกคน น่ากินมาก เขาจะใส่หม้อร้อนๆไว้แบบนี้เลยค่ะ ซุปสาหร่ายวากาเมะ ส่วนตัวชอบกินสาหร่ายวากาเมะมากๆเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นขนมจีบซาลาเปาค่ะ นึ่งร้อนๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มต่างๆนะคะ อาหารที่มากินวันนี้ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะทุกคน น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน วันที่ไปก็ อันนี้ก็จะเป็นสลัด อันนี้ก็จะเป็นหอยนะคะ เขาจะใส่ชีสใส่อะไรมาด้วยย่างมาน่ากินมาก อันนี้ก็จะเป็นกิมจินะคะ ที่น้องตักมา ก็จะมีเครื่องเคียงเยอะมากค่ะทุกคน มีหมูสามชั้น หมูสามชั้นชิ้นสวยๆเลยค่ะ มีเนื้อด้วย ให้เพื่อนๆดูเลยว่าน่ากินขนาดไหนนะคะ เรากับน้องสาวก็ชอบกินอยู่แล้วค่ะทุกคนกินเก่งด้วย อันนี้ก็สั่งเป็นซีฟู้ดมาด้วยนะคะ เป็นกุ้งค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหอยแมลงภู่อบชีสค่ะทุกคนมาร้อนๆเลยนะคะ วันนี้ก็ตั้งใจมากินกันมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหิวข้าวมากๆเลยค่ะ สองคนชวนกันมานะคะ ชอบมากเนี่ย บุฟเฟ่ต์อิ่มไม่อั้นเลยค่ะทุกคน ดูหน้าดูหน้า จานนี้ก็เป็นปลาหมึกย่างค่ะทุกคน ตัวใหญ่มาก ย่างมาแบบสไตล์เกาหลีค่ะ จานนี้ก็เป็นกิมจิค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะชิมกิมจิเนาะ ชอบกินกิมจิเหมือนกันค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าเค็มมากๆก็ไม่ไหวนะคะ ชอบส่วนตัวก็ชอบแหละ เพราะว่าชอบกินผักเนาะ จานนี้ก็จะเป็นยำผักเกาหลีนะคะ หรือว่าสลัดผัก น่ากินมาก คือ ถ้าคนชอบกินผักนี่น่าจะชอบอะค่ะทุกคนเครื่องเคียงเขาเยอะมาก น่ากินมาก แล้วใครที่ชอบสไตล์ปิ้งย่างแบบนี้นี่ น่าจะถูกใจจริงๆ ถูกใจสองพี่น้องมากๆเลย เนี่ยนะคะในเตาย่างของเรา สั่งมาหลายอย่างมากเลยค่ะ ยิ่งหมูสามชั้นนะทุกคน ย่างมาหอมๆเลยค่ะ ย่างเดี๋ยวนั้นกินเดี๋ยวนั้นเนาะ บุฟเฟ่ ใจจริงอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงจริงๆของวิดีโอเลยนะคะ แต่ว่าในร้านเขาเปิดเพลงค่ะทุกคน ก็เลยจะไม่ได้ยินเสียงตอนที่หมูย่างกะเตาเนาะร้อนๆหอมๆฟินค่ะทุกคน ในเตาก็จะมีปลาหมึกสดด้วยนะคะปลาหมึกสด ส่วนเราก็จะชอบที่สุดคือเนื้อค่ะทุกคน เนื้อเอามาย่างนี่ ฟินสุดๆ น้ำจิ้มที่นี่เขาก็อร่อยนะคะ สองคนพี่น้องนานๆเจอกันก็จะจัดเต็มเลยค่ะทุกคน อยากกินอะไรหยิบมากินหมดเลย อันนี้หอยแมลงภู่อบชีสเราก็เอาไปอุ่นที่เตาอีกรอบหนึ่งนะคะ กินร้อนๆ ชีสยืดๆนะคะทุกคน ร้อนมากเลย ถ้าไม่ได้มาทำภารกิจในโคราชก็คงจะไม่ได้มากินอาหารร้านนี้ค่ะ บอกเลยอร่อยมากชอบมากค่ะทุกคนเป็นคนชอบกินชีสมากๆ อร่อยสุดๆ เรากับน้องสาวมาทานอาหารที่นี่ตั้งแต่เดือนเมษายนของปีนี้นะคะ 2025 กินเนื้อย่างกินหมูย่างก็จะ กินเครื่องเคียงตามไปด้วยค่ะ ชอบรสชาติของยำผักหรือว่าสลัดผักนะคะ อร่อยค่ะ น้ำยำก็รสจะไม่จัดมากกำลังพอดี สดชื่นค่ะ กินยำผักแบบนี้ น้ำจิ้มเขาก็มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะทุกคนแต่ว่า เราก็จำไม่ได้แล้วนะคะว่าชื่อน้ำจิ้มอะไรบ้าง อันนี้ก็ จะเป็นหมูสามชั้นย่างนะคะ จิ้มน้ำจิ้มเขา น้ำจิ้มเขาจะอร่อยมากๆเลยค่ะ ก็รสชาติก็อร่อยถูกใจค่ะทุกคน กินไปคุยไปนะคะกับน้องสาวแฮปปี้เวอร์ มีความสุขมากๆ นานๆได้เจอกันนะคะนานๆจะชวนกันมากินของอร่อยเนาะ เราก็เป็นครั้งแรกที่มากินร้านนี้นะทุกคน อร่อยมากค่ะ เครื่องเคียง หยิบได้ไม่อั้นเลย จานนี้ก็จะเป็นปลาหมึกย่างนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน แล้วเขาก็ราดซอสของเขามาด้วยค่ะ ปลาหมึกย่างสไตล์เกาหลี ตัวใหญ่ๆน่ากินมาก ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆจากทางร้านนะคะ เรากับน้องสองคนรับผิดชอบจ่ายกันเองค่ะ ได้กินครบเลยค่ะ ทั้งหมูทั้งเนื้อ ทั้งหมูสามชั้น ทั้งซีฟู้ด อันนี้ก็จะเป็นหอยหวานค่ะทุกคน ย่างสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทุกคน หอยหวาน ย่างร้อนๆ อร่อยค่ะทุกคน กรุบๆหวานๆ มาถึงคิวซูชิแล้วค่ะ คำแรกก็จะเป็นซูชิห่อสาหร่ายค่ะทุกคน อร่อยค่ะ คำนี้ก็จะเป็นยำแตงกวาค่ะทุกคน กรอบๆ อร่อยอร่อยค่ะทุกคน แล้วก็ตามด้วย กิมจิ ถูกใจมากเลยค่ะ เครื่องเคียงเขานี่ถูกใจจริงๆ ผักจะกรอบๆอร่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซูชิอีกคำหนึ่งค่ะทุกคน อันนี้ข้างนอกก็จะเป็นไข่กุ้งนะคะ ซูชิก็จะคำใหญ่นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนจานนี้ก็จะเป็นซี่โครงหมูอบบาร์บีคิวค่ะทุกคน เนี่ยกัดไปคำแรกกินง่ายมาก นุ่มเปื่อยมากเลยค่ะทุกคน เนื้อร่อนออกมาเลยค่ะ กินง่ายมากเลยค่ะ รสชาติก็อร่อยนะคะ อร่อยถูกใจทุกอย่างเลยค่ะ ชอบมาก อาหารเขากินง่ายนะคะ ถูกใจ เนื้อไม่เหนียวเลยค่ะ เนื้อนุ่มมากๆ อร่อยค่ะ ติดใจยำแตงกวาค่ะทุกคน ยำแตงกวาอร่อยมาก กิมจิก็อร่อยค่ะ ผักเขากรอบมากๆ นี่ในเตาก็หมดแล้วนะคะ เหลือแค่นี้ กินใกล้จะอิ่มกันแล้วค่ะ นี่เราก็ เดินไป อยากจะลองชิมซุปเขานะคะทุกคน ซุปสาหร่ายวากาเมะ ก็จะลองสักถ้วยหนึ่ง หม้อซุปเขาก็จะอุ่นไว้ตลอดเวลาเลยค่ะทุกคน คือซุปนี้ถ้ากินร้อนๆก็จะอร่อยนะคะ ซุปสาหร่ายวากาเมะ น่ากินมาก วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่น้องสาวชวนมากินนะคะ เพราะว่าไม่เคยมาที่นี่เลยค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ ที่ได้มากินอาหารที่นี่ ถูกใจค่ะ กินของคาวอิ่มแล้วก็จะมาต่อด้วยของหวานค่ะทุกคน เราก็กินเป็นซาลาเปานะคะ ก็กินเกือบทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้หยิบได้ไม่อั้น ซาลาเปาเขาก็นึ่งร้อนๆเลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นไส้หมูสับ เราหยิบมา2ลูกค่ะ ไส้หมูสับกับไส้คัสตาร์ดครีมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้หมูสับ อร่อยค่ะทุกคน แป้งซาลาเปานุ่มมาก พนักงานก็น่ารักนะคะ ทักทายพูดคุยอัธยาศัยดีมากๆเลยค่ะ ซาลาเปาเขาอร่อย แป้งนุ่ม ไส้ก็อร่อย รสชาติกำลังพอดี เนื้อหมูข้างในไม่แข็งนะคะ นุ่มดีอร่อยค่ะ น้องสาวก็สั่งบิงซูมะม่วงมากินนะคะทุกคน น้องสาวบอกมันนุ่มมาก บิงซูเขานุ่มจริงๆค่ะ กินง่ายแล้วก็หอมมะม่วงด้วยค่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเขาใช้มะม่วงพันธุ์อะไรนะคะ แต่หอมมาก หอมมากแล้วก็นุ่มรสชาตินัวๆกำลังพอดี ของเราก็สั่งเป็นบิงซูมะม่วงเหมือนกันค่ะทุกคนดูหน้าตาเขา ดูตักมานี่นุ่มละมุนมากเลยค่ะ มันน่ากินมากๆ วันที่ไปกินก็อร่อยทุกอย่างเลยค่ะทุกคน ถูกใจมาก ดีใจนะคะ ที่ได้มากินอาหารอร่อยๆวันนี้ค่ะ ปี 2025 เป็นปีที่หนักหน่วงสำหรับตัวเรามากเลยนะคะ แต่ก็มีช่วงเวลาดีๆ ที่ยังจัดสรรเติมพลังให้ตัวเองได้ วันนี้ก็ดีใจที่น้องสาวชวนมากินอาหารอร่อยๆนะคะ สำหรับตัวเราก็ชอบมากค่ะ อาหารอร่อยถูกปาก วันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ส่งกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ มีความสุขโชคดีทุกคน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ